ไปดูที่พรรครีพับลิกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็ประกาศตัวผู้ที่จะลงชิงชัยร่วมกับประธานาธิบดีทรัมป์ในตำแหน่งรองประธานาธิบดีนั่นก็คือ เจ ดี เวนซ์
ครับ
สวหนุ่มจากรัฐโอไฮโอนะครับ โดยทรัมป์ประกาศให้สวผู้นี้เป็นผู้ร่วมลงเลือกตั้งกับเขาในการแข่งขันกับประธานาธิบดีโจไบเดนและก็รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางการเมืองของแวนซ์จากผู้ที่เคยปฏิเสธทรัมป์มาเป็นขุนพลข้างกายในการเลือกตั้งครั้งนี้ เชิญครับคุณรัตพล
ครับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ได้ประกาศที่การประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันเมื่อวันจันทร์นะครับว่าเขาได้เลือกสวเจดีแวนซ์แห่งรัฐโอไฮโอเป็นผู้สมัครเลือกตั้งในตำแหน่งรองประธานาธิบดีคู่กับเขานะครับสววัย สามสิบเก้า ปีผู้นี้เป็นวุฒิสมาชิกสมัยแรกที่ครั้งหนึ่งเคยวิจารณ์ทรัมป์วันนี้เราจะมาทำความรู้จักประวัติของเขาก่อนที่จะกลายมาเป็นขุนพลข้างกายอดีตประธานาธิบดีผู้นี้ในการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนนะครับสวแวนซ์นั้นเกิดและโตที่เมืองมิดเดิลทาวน์รัฐโอไฮโอและเคยเป็นทหารอเมริกันในเหล่านาวิกโยธินที่ร่วมในสงครามอิรัก จากนั้นเขาจบมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทและได้ปริญญาสาขากฎหมายจากมหาวิทยาลัยเยล นอกจากนั้นนะครับแวนซ์เคยทำงานในซิลิคอนแวลลีย์ศูนย์กลางเทคโนโลยีของสหรัฐโดยเขาอยู่ในสายการลงทุนในตำแหน่ง Venture Capitalist นะครับ แวนนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักในงานเขียนเกี่ยวกับชีวิตของตนเองจากหนังสือที่ชื่อว่า Hillbilly Elegy คุณธงพจน์แปลเป็นไทยแนวไทยๆก็จะบอกว่าลำนำบ้านนานะครับคือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตการเติบโตของเขาซึ่งเป็นผลงานที่ขายดีปี
ครับ อืม
สองพันสิบหก ระดับติดอันดับเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ในปีนั้นเองนะครับทรัมป์ก็กำลังหาเสียงเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเช่นกันนะครับหนังสือเล่มนี้เองช่วยทำให้ผู้อ่านเข้าใจถึง เหตุใดที่นักธุรกิจเจนสังเวียนจากนิวยอร์กอย่างทรัมป์นั้นจึงเป็นที่นิยมในคนอเมริกันที่อยู่ตอนกลางของประเทศโดยเฉพาะคนทำงานหาเช้ากินค่ำหรือว่าคนทำงานภาคอุตสาหกรรมรวมทั้งคนที่อยู่ในเขตชนบทนะครับงานเขียนเล่มนี้ยังเป็นจุดที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ลูกชายของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นั้นเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับเรื่องราวและต่อมาทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเป็นผู้นำสหรัฐแวนซ์ก็กลับมาที่รัฐโอไฮโอคุณผู้ชม
ครับ
เพื่อที่จะตั้งมูลนิธิมูลนิธิของเขาเนี่ยทำงานเพื่อต่อสู้ เรื่องของสารเสพติดโอปิออยด์นะครับ เขายังมีงานพูดสัมมนาปาฐกถาตามที่สาธารณะต่างๆ แล้วก็เป็นแขกรับเชิญในงานต่างๆของพรรครีพับลิกัน แล้วก็เรื่องราวที่แม่ของแวนซ์เนี่ยติดยาเสพติด สามารถสร้างอารมณ์ร่วมต่อผู้ร่วมงานผู้ร่วมฟังได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แวนซ์นั้นเริ่มเตรียมลงสนามการเมืองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อตอนนั้นมีตำแหน่งสวว่างลงในรัฐโอไฮโอนะครับ อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศ จะให้การสนับสนุนแวนซ์ในตอนนั้นนะครับ ทั้งในศึกคัดตัวของพรรครีพับลิกันเอง แล้วก็สนามใหญ่ที่ชี้ขาดผลคนเป็นผู้ชนะในวุฒิสภาด้วยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นคุณทรงพจน์
ครับ
ปี สองพันสิบหก แวนซ์นี่แหละ คือคนหนึ่งในสมาชิกพรรครีพับลิกันที่อยู่ในกลุ่มที่ปฏิเสธโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โดยระบุว่าทรัมป์นั้นเป็นอันตรายและไม่เหมาะสมกับตำแหน่งประธานาธิบดี ภรรยาของแวนซ์ครับ อุชา ชิคุริ แวนซ์ เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดีย แล้วก็มีลูกด้วยกันกับแวนซ์รวมกัน สาม คนนะครับ สวแวนซ์นั้นก็เคยวิจารณ์ตอนก่อนเป็นสวนะครับเคยวิจารณ์ทรัมป์นั้นเปรียบเทียบเขาว่าเป็นฮิตเลอร์ของอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ
ครับ อืม ครับ
สวผู้นี้นั้นเริ่มมาสนับสนุนทรัมป์เมื่อไหร่นะครับ ก็คือเกิดขึ้นเมื่อเขาได้พบกับทรัมป์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และแวนซ์ก็บอกกับสื่อนะว่าความสำเร็จของทรัมป์ในฐานะประธานาธิบดีเนี่ยคือปัจจัยที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจนะครับ และทั้งคู่ก็ไม่ได้ติดขัดเรื่องในอดีตที่แวนซ์นั้นเคยตำหนิทรัมป์อย่างรุนแรงเลยนะครับ ตั้งแต่นั้นนะครับ สวผู้นี้ก็ชนะการเลือกตั้งทำงานในวุฒิสภา แล้วก็เป็นมิตรทางการเมืองของทรัมป์ที่ช่วยปกป้องแล้วก็แก้ตัวให้ทรัมป์ทั้งเรื่องนโยบายแล้วก็พฤติกรรมส่วนตัวของประธานาธิบดีผู้นี้ด้วยนะครับ เควิน โรเบิร์ตส์ ประธานขององค์กรอนุรักษ์นิยม Heritage Foundation กล่าวว่า สวแวนซ์นั้นเป็นตัวแทนระดับแกนนำของการเคลื่อนไหวทางสังคมไปในแนวทางอนุรักษ์นิยมทั้งในเรื่องการเมืองเศรษฐกิจและก็วัฒนธรรมนะครับ ฝ่ายบรรดาเดโมแครตบอกฮะว่าแวนซ์นั้นเป็นผู้ที่มีความคิดสุดโต่งโดยยกตัวอย่างจากการที่สวผู้นี้เคยส่งสัญญาณการสนับสนุนห้ามทำแท้งระดับประเทศสำหรับสตรีที่ตั้งท้อง สิบห้า สัปดาห์ระหว่างการเลือกตั้งสวของเขา แต่ในในจากนั้นต่อมานะครับแวนซ์ก็ผ่อนจุดยืนลงมาเมื่อชาวรัฐโอไฮโอนั้นโหวตสนับสนุนสิทธิการทำแท้งอย่างท่วมท้นนะครับ
ครับ
ในเรื่องผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบ คุณสมพงษ์คงจะทราบว่าเป็นข่าวที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะ
ครับ
แวนซ์นั้นกล่าวบอกว่าหากเขาทำหน้าที่เป็นรองประธานาธิบดีในขณะนั้นตนจะไม่รับรองผลการเลือกตั้งโดยทันทีและบอกว่าความเคลือบแคลงสงสัยของทรัมป์ในผลการเลือกตั้งครั้งนั้นเขาบอกมีความชอบธรรมนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับการตรวจสอบของทั้งรัฐและก็องค์กรภายนอกไม่พบการโกงการเลือกตั้งที่จะทำให้ผลการเลือกตั้งนั้นเปลี่ยนไปซึ่งในครั้งนั้นทรัมป์แพ้ให้กับโจไบเดนนั่นเองนะครับ สำหรับการทำงานในวุฒิสภาของ เจ ดี แวนซ์ นั้นมีบางครั้งคุณผู้ชมก็สามารถร่วมมือร่วมใจกับฝ่ายเดโมแครตได้นะครับ ตัวอย่างเช่นในการนำเสนอกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยด้านการเดินทางโดยรถไฟ แล้วก็เรื่องของงบประมาณสำหรับการดูแลทะเลสาบ Great Lakes นะครับ สำนักข่าว เอ พี รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสรรหาคุณสมบัติของผู้ที่จะรับตำแหน่งแคนดิเดตรองประธานาธิบดีนะครับแหล่งข่าวบอกผู้นี้เนี่ยบอกว่า สวแวนซ์นี่น่าจะมีทักษะการดีเบตได้ดีนะครับ ทั้งยังสามารถที่จะสื่อสารวิสัยทัศน์ของทรัมป์ได้อย่างกระจ่าง และน่าจะมีศักยภาพในเรื่องของการระดมทุนเข้าพรรคด้วยนะครับ ด้านชาลีเคิร์กผู้ก่อตั้งกลุ่มอนุรักษ์นิยม Turning Point ยู เอส เอ กล่าวว่าสวผู้นี้นะสามารถที่จะสื่อสารมุมมองเรื่องอเมริกามาก่อน หรือว่า America First ที่คิดถึงผลประโยชน์แห่งชาติของสหรัฐเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งจุดแข็งนี้นะครับแหล่งข่าวบอกว่าอาจจะช่วยทรัมป์ในรัฐที่เขาเคยแพ้อย่างเฉียดฉิวในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ เช่นในรัฐมิชิแกนและวิสคอนซิน ซึ่งสองรัฐนี้มีความคล้ายกับโอไฮโอทั้งทางเรื่องเศรษฐกิจ กลุ่มประชากร แล้วก็ค่านิยมทางสังคมด้วยครับ
ครับ ก็เรียกว่ามีพื้นเพทางการเมืองที่แตกต่างกัน แล้วก็ทางสังคมด้วยทั้งคู่เลยนะฮะแล้วก็มีความที่ไม่ไม่ค่อยลงรอยกันนักในช่วงเริ่มต้น
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมาลงคู่กันนะฮะ ก็น่าสนใจมากสำหรับการจับคู่กันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับเจ ดี เวนซ์นะครับ